เราอยู่ที่เมธาวลัยนะครับ ชะอำ ตอนนี้เราจะมารีวิวนะครับ อาหารเช้าที่เมธาวลัยกันนะครับ ว่าจะมีอะไรทานบ้างในเช้านี้นะครับ เข้ามาก็ถึง reception นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันครับ ทางด้านขวาของ reception นะครับ ก็จะเจอห้องอาหารนะครับ อาหารเช้าประมาณนี้ มาถึงก็จะเจอหม้อข้าวนะครับ เป็นกับข้าว ข้าวผัดกับข้าวนะครับ ตามนี้นะครับ ยาวไปถึงทางนู้นนะครับ นี่จะเป็นข้าวต้ม นี่จะเป็นมุมไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกก็ ประมาณนี้ครับ ไส้กรอก มันจะเป็นแฮม นี่ก็จะมุมพวกไข่ดาวนะครับ ไข่ลวก นี่เป็นพวกผลไม้นะครับ พวกชากาแฟนะครับ น้ำ นี่เป็นน้ำส้มนะครับ แล้วก็จะเป็นสลัดนะครับ ตรงนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตามนี้นะครับ อันนี้คืออาหารเช้าของเมธาวลัยรีสอร์ท เมธาวลัยชะอำนะครับ ขอบคุณครับ